ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่AutoPulseช่องของคนรักยานยนต์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย วันนี้เรามีอะไรที่น่าตื่นเต้นมานำเสนออีกเช่นเคย โดยในครั้งนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินรบสุดล้ำที่ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมของโลกการบิน นั่นคือ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ซึ่งเป็นผลงานการพัฒนาที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคและการออกแบบที่เหนือชั้น F สามสิบห้า เป็นเครื่องบินรบหลายบทบาทที่ได้รับการยอมรับจากหลายประเทศทั่วโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงทุกอย่างเกี่ยวกับมัน ตั้งแต่การปรับปรุงใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ไปจนถึงประสบการณ์การใช้งานจริง F สามสิบห้า ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านนวัตกรรมการบินและอวกาศ สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ F สามสิบห้า มีการอัปเกรดทั้งในด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ โดยเฉพาะระบบอาวุธที่ทันสมัยและเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงในด้านโครงสร้างและวัสดุเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบินและความสามารถในการล่องหน ทำให้ F สามสิบห้า ยังคงเป็นเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก สำหรับราคาของ F สามสิบห้า อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาต่อเครื่องทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกใช้งาน ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายเช่นรุ่นสำหรับการขึ้นบินจากเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือรุ่นสำหรับการปฏิบัติการบนภาคพื้นดิน ด้านเครื่องยนต์ F สามสิบห้า ใช้ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่มีพลังขับเคลื่อนสูงสุด และสามารถทำความเร็วได้ถึงแมค หนึ่งจุดหก ด้วยการออกแบบที่มุ่งเน้นประสิทธิภาพและความยืดหยุ่น เครื่องยนต์นี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยลดการปล่อยมลพิษและเสียงรบกวน ในส่วนขององค์การประหยัดพลังงานและสมรรถนะในโลกแห่งความเป็นจริง F สามสิบห้า ได้รับการออกแบบให้มีการใช้เชื้อเพลิงที่คุ้มค่า การจัดการพลังงานที่ชาญฉลาดช่วยให้สามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้นในแต่ละภารกิจ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการความรวดเร็วและความแม่นยำ ด้านภายในห้องนักบินของ F สามสิบห้า ถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับความสะดวกสบายและการใช้งานจริง หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ช่วยให้นักบินควบคุมได้ง่าย และเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือต่างๆที่ช่วยลดภาระนักบินและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการ เมื่อพูดถึงการเชื่อมต่อและระบบ Infotainment F สามสิบห้า มีระบบที่ช่วยให้นักบินสามารถสื่อสารกับเครื่องบินลำอื่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่มีความซับซ้อนได้อย่างราบรื่น เรื่องความปลอดภัยถือเป็นสิ่งสำคัญ F สามสิบห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบตรวจจับอันตรายและป้องกันการชน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือการบินที่สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่ยืนยันความเป็นผู้นำในโลกการบิน ขอบคุณที่ติดตามชม AutoPulse ในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเรื่องราวยานยนต์ที่น่าสนใจในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป